ไปทะเลนั่นหรือเปล่า
พี่พลอยบอกอธิบายหน่อยสิตรงนี้คืออะไร
ตรงนี้เป็นหาดทรายแก้ว
นะ
ก็ด้านร้านด้านหน้าตรงนั้นจะเป็นที่โชว์ไฟ
อ๋อ
จะเดินไปที่โชว์
แต่ด้านข้างมันสวยมากเลย
ใช่
เออด้านข้างนี่มันมีไหม
นั่งตรงนี้
ลานนั่งมันสวยมาก
ที่ตอนกลางวันจะไม่มีเก้าอี้อะไรเลย
อ่า
ตั้งตอนเย็น
ต้องเดินไปอีกไกลไหมลูก
ๆไม่ไม่ไม่
อืม
เขาจะโชว์ไฟตอนประมาณสองทุ่ม
อ๋อ โชว์ไฟไฟมีกี่รอบลูกโชว์ไฟมีกี่รอบ น่าจะมีประมาณสองรอบ เห็นไหมบางทีก็ <laughs> มีคนมาเชียร์บอลรออยู่ วันนี้มีบอลหรือเปล่าไม่รู้ บรรยากาศก็สวยมันก็สว่างนะ
ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้ง
อืม พอเราลงรถสองแถวเนี่ย เราก็จะเดินเข้ามาประมาณกี่นาที สักสองสามนาทีเนาะ
ประมาณห้านาที
ฮะมันก็ไม่ได้ไกลอ๋อมันก็เดินเข้ามามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คนยังไม่ออกมาเนาะ ส่วนมากมันจะเป็น มันก็จะเป็นคล้ายๆ ร้านนี้เลยเหรอ
เป็นพวกตามสั่งก็มีนะคะ เป็นพวกอาหารทะเลก็มี
นี่น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจมาก ขอถ่ายหน่อยนะ เขาก็จะจัดเป็นเมนูอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะสั่งให้เขาทำอะไร อืมมีของโปรดด้วย นี่ เอานะ เห็นไหมคะ อะไร <laughs> เขาน่ารักมาก ส่วนมากก็จะเป็น โอ้โอ้โอ้ ว้าว อืม มาดูนี่กันดีกว่า ร้านนี้ ร้านนี้ก็จะเป็นของสด อืม ปูน่ากินมาก ก็ผัก มันจะเขียนว่าปลาเปรี้ยวหวาน แล้วแต่เราจะสั่งเลย นะ อืม
เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้รับ ตรงนี้ไม่ได้รับ
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเราจะได้โต๊ะแล้ว โห คนจะเยอะมากเลยนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็น ลูกค้าคนจีน แล้วก็ฝรั่ง มาดูบรรยากาศด้านหน้ามา เมื่อกี้เราเดิน เราเดินไปทางด้านหลัง อันนี้มันก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านหน้า เดี๋ยวก็จะมีการเล่นนะคะ ควงไฟ โอ้ มีปลาหมึก ขายปลาหมึกด้วย ฮะ มากมาก เยอะมาก คนเยอะมาก
ดีนะที่เราไม่พักที่นี่นะ
โอ้เนาะ
ดีนะที่ไม่พักที่นี่ตัดสินใจผิดเลย
อ่าเนาะ แต่พี่พลอยบอกว่าอันเขาจะ เขาจะแบบดึกๆอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่นะคะ เขาจะเริ่ม อ่า ออกมานะคะ ทานอาหารอะไรเงี้ย
ผลไม้ไหมคะ
นี่อันนี้ของโปรดเลย อะไรเอ่ย ที่นี่ขาย สองร้อยห้าสิบ ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงเนาะ อันนี้เป็นหมอนทองเหรอคะ
จ้า
อ๋อ นี่ ดูสิ โอ้ อันนี้ลองกอง สวยมากๆเลย <laughs> แต่อันนี้สี่ตัวร้อย ดูนะคะ ดูวิธีการ พอแกย่างเสร็จเนี่ย เขาก็จะเอามา บดอีกทีหนึ่ง เพื่อจะได้กินง่ายๆ นี่ค่ะ สี่ตัวร้อย หอมมากเลย เดี๋ยวค่อยออกมาซื้อเนาะ นั่งแบบนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าพลอยทะเล อันนี้ร้านพลอยทะเล คนเยอะมาก ไม่ใช่เยอะแบบธรรมดานะ โคตรเยอะ แม่จะเอาร้านพลอยทะเลเนี่ยกะ
พลอยวันลำ
อ๋อ พลอยวาลามเอ
หน้ามันใหญ่
อืม
ของมันครบ
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของการควงไฟ
อ่ามีเนี่ยด้วย
เพราะฉะนั้น
มีฟุตบอลให้ดูตัวอ่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่แถวแถวร้านนี้ แต่ แต่รู้สึกเหมือนจะไม่มีโต๊ะ
มีไหม
วันนี้เขาแบบออกมาความ อ่า ออกมาจาก
เพราะพลอยมันแบบอยากให้นั่งรอเมินไงเพราะว่ามันมีอย่าง